มีความว่องไวปราดเปรียวนะครับฉลาดเฉลียวเรื่องของการงานนั้นมีความมั่นคงมากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาแอบชอบคุณนะครับวางชะตาชาวราศีเมถุนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเป็นชาวราศีที่เรียกว่าเป็นธาตุลมนะครับมีความว่องไวปราดเปรียวนะครับฉลาดเฉลียวและก็มีความขี้เล่นอีกต่างหากด้วยนะครับมีดาวพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับซึ่งก็จะเรียกว่ามีการสื่อสารเจรจานะครับอ่อนหวานพูดจากับใครนะครับก็รักก็หลงสามารถที่จะทำการค้านะครับทำธุรกิจการค้าติดต่อเจรจาเป็นในหน้าอะไรต่างๆนี่เรียกว่าดีมากเลยนะครับแถมยังเรียกว่ามีความคล่องตัวถึงขั้นว่าเวลาจีบแฟนอาจจะมีถึงสองคนในเวลาเดียวกันและคุณก็สามารถที่จะแบ่งเวลาอีกได้ต่างหากด้วยนะครับชาวราศีเมถุนนะครับเพราะนั้นคุณเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วว่องไวนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามีสติปัญญาในการที่จะฉลาดเฉลียวในการที่จะจัดการในสิ่งต่างๆหรือสื่อสารในสิ่งต่างๆได้ดีนะครับคราวนี้มาดูกันนะครับว่าในเดือนเมษายนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับก็จะเรียกว่าเรื่องของการงานนั้นมีความมั่นคงมากนะครับคุณมีเกณฑ์ดีนะครับที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับในส่วนของการงานของคุณถ้าเกิดคุณทำงานประจำนะครับมีเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเรียกว่าจะให้โชคกับคุณนะครับให้โอกาสให้งานดีๆเข้ามารีบรับไปเลยนะครับจะมีเกณฑ์ดีๆนะครับเกิดการเลื่อนตำแหน่งเกิดการที่ทำให้การงานที่ไม่ค่อยดีของคุณเมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นมานะครับมีความมั่นคงในการงานมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำงานเป็นอาชีพอิสระนะครับก็จะมีเรียกว่ามีเกณฑ์ดีๆเข้ามาในส่วนของการต่างประเทศอีกต่างหากด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของงานที่ปรึกษานะครับใครที่ทำงานเป็นเรื่องของที่ปรึกษาก็จะมีเกณฑ์ดีๆสำหรับคุณชาวราศีเมถุนอีกด้วยเช่นกันนะครับในด้านการเงินแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าคุณก็มีเกณฑ์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องหนี้สินที่ยังต้องจัดการอีกมากมายด้วยเช่นกันนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการแบ่งจ่ายเงินนะครับเพื่อปลดหนี้หรือว่าชำระหนี้หรือค่าใช้จ่ายอื่นในรายเดือนยังมีมาอยู่นะครับตามจี้ก้นอยู่เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับในด้านของความรักแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยังอายุยังน้อยนะครับก็มีเกณฑ์จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาแอบชอบคุณนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองที่มีอายุที่สูงกว่านะครับเข้ามาสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับก็เรียกว่าคุณก็จะมีความสุขกับครอบครัวนะครับแต่ยังรู้สึกว่ามันยังมีปัญหาอยู่บางอย่างในด้านของความรักภายในจิตใจของเรานะครับก็คือเราจะมองทุกอย่างเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาอยู่นะครับในเรื่องของความคิดนั่นเองครับแต่จริงๆแล้วในสิ่งแวดล้อมของคุณนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนยังถือว่าดีนะครับมีในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในด้านของความรักถือว่ามีโอกาสที่ดีอยู่นะครับแล้วก็จะมีคนที่เรียกว่า ในสำหรับคนในครอบครัวเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็เรียกว่าให้ความเมตตาปราณีกับคุณอีกด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยราศีเมถุนเนี่ยมีเกณฑ์โดดเด่นมากนะครับในเรื่องของการงานและก็ผู้หลักผู้ใหญ่เช่นกันครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับใน มูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ